โอ้ยฮ้อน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  เฮ้ยบักหลานี่ก็ว่าสิมาหยอดน้ำส้มซอยก็บ่มาเว้ยโอ้ยเฮาหยอดผู้เดียว ฮึดหลายให้ฮ้อนโอ้ย ปานนั้นบ่เอาค่าจ้างนำเฮาเงึดคน อ้าโธ่จนเฮาหยอดแล้วมันยังบ่มาอยู่ เออ ลมเริ่มสิมาแล้วเว้ย อืม เบิดคืนแล้วคืนนี้เอ้ากรีดยาง ทรงเป็นอยากเมื่อยอยากนอนเด้บัดนี้เนาะนี่แหล้วเนาะเฮ็ดเวียกผู้เดียว โอ้ โอ้ย นอนพักหน่อยกันนะ
โอ้ โหดแล้ว เมื่อยก็เมื่อยเว้ยโอ้ โหดดิ ออกมาหา พักผ่อนกันหน่อย เอา ไม่ มึง ยายจงเพิ่นออกมาหยังไงวะ นอนเฉยบุ้ย คักละเว้ย เพิ่นอดบ่ได้เด้หั่นเนาะ เอ้ยมึงรอดบาทนี่เห็นบ่ อยู่บ้านหลายมื้อหลาย เป็นเดือนก็บ่ออกมาหลายเห็นบ่ออกมานอนท่ากันแล้วกันละมื้อนี่มึงก็ได้ มึง หาเพิ่นมึงกันนะ โอ้ นอนหลับคักแท้เนาะ คือคักแท้วะเบิ่งกันนะ เบิ่งหน้ากันนะ โอ้ ว้ายเอ้า
เอ้า
ดังเกตตัวนี้แม่
เอ้ยเจ้าเซ็นหยังนี่ฮะ
เอ้าก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้วโอ้ยข่อยว่ามันยายจง
โอ้ย
ป๊า ด
ตาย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 ก็ตกใจเบิดโอ้
เจ้าก็เอาเสื้อยายจงมาปกไว้เฮ้ยเนาะเจ้าก็ได้
ย โอ้ย ข้อยเห็นเสือแล้วผ่านไปอยู่เถียงน่ะข้อยเลยถือมานี่นะ
เฮ้ยเนาะเจ้าก็ได้พูดแล้ว
โอ้ยมาคนมาเด้อลูกเอ
เฮ้ย้
ย ตาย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 
จักก่อนสิได้เฮ็ดหยังก่อนว่าเปิดบ้างว่ามันยายจงซั่นนอนหลับอยู่นี่ข่อยก็เลยว่าป๊าดสี่เดือนห้าเดือนก็บ่ออกมาจักเทื่อซั่นดอก
เจ้าสิคิดเฮ็ดหยังพี่ไอ้ฮะ
เอ้าเจ้าก็นุ่งเสื้อยายจงเนาะมาข่อยก็ว่าแม่นยายจงเนาะ
โอ้ยคันเป็นเมียเจ้าเจ้าสิเฮ็ดหยังพี่ไอ้ยัง
ข่อยก็จะครบแล้วแหล้วเนาะ
เออ
หลายเดือนบ่แห้งแล้วเนาะ
โอ้ย หาเว้าเจ้ากะ
โอ้ยเนาะข่อยก็เปิดบังซื่อๆนี่ล่ะ นักเกตเจ้าก็ได้
แม่นบ่
เออก็ยับกังเว้นนะไผสิไปเฮ็ดอีหยัง ข้อยก็เว้าไว้ไปซื่อๆนี่ล่ะ
เฮ้ย คือสิเฮ็ดอยู่จังซี่ซะน่ะ
เอา
โอ้ย
ข้อยก็ว่าสิหยอกเราเปิดขึ้นมาบัดเป็นหน้าเจ้าโอ้ยข้อยก็ตื่นหมด
เอ้ยคือสิคิดว่าแม่นเมียเพิ่นคักๆเนี่ยเนาะ
เห็นว่าก็ได้ โอ้ยก็คือการอุบาทเนาะ
เฮ้ยจักสิคือหม้องใดล่ะก็เบิ่งท่าทางแหน่
เจ้าก็ได้ โอ้ยก็ท่าทางจังได๋เสือก็เสือตัวเดียวกัน
ภาษาเสือซื่อๆผิวพรรณก็บ่คือ
ว้ายมันก็หลายเดือนแล้วเนาะข้อยก็บ่เห็นว่าผิวพรรณเราเป็นจังไดเนาะเจ้าก็สร้างเว้า
สันติ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเจ้าก็ได้
มื้อแลงก็เข้าเมือซะซั่น คันบ่ได้พ้อกันโดนหลายหั่น
เออสิเข้าเมื่ออยู่ดอกอู้ เจ้าก็ลงมานั่งนอนอยู่จังซี่เนาะโพดแล้วอุ้ย
เจ้าไปจังไดมาจังไดโดนนี่พี่อ้าย
ก็ค่อยไปย้อนน้ำกรดสวนข่อยหั่นเด้ก็หยอดแล้วแล้วข่อยก็สิลงมาว่าสิมาพักผ่อนซะดอก
โอ้ย
เออข่อยเลยว่าแม่นนั่นยายจงออกมาซะเด้เดี๋ยวนี้
เสียใจมองนี่ข่อยจองแล้วพี่อ้ายเจ้ามาบ่ทันข่อยดอก
โอ้ย เนาะ แล้วจึงให้ข่อยไปอยู่ไสล่ะบาดนี้
พูด เถียงหน้ากับบักดำพุ่นน่ะไปโลดเจ้าหั่น
เจ้าก็ได้
หมองหันมันฮ้อนเนาะหมองนี้มันละเย็นดีแท้
มันก็แม่นอยู่ดอก แต่เก่าก็ว่ามันเจ้าบ่ทันแล้วซั่นดอกข้อยก็ว่าสิลงมาเสริมเย็นจักวางจักข้าวแน่ซั่นดอก
เฮ้ยภาษาหยอดน้ำส้มซื่อๆข่อยย่างปั๊บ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 ก็แล้วล่ะหั่นน่ะ
อืม อืม เออก็แม่นอยู่ดอกเจ้าเป็นผู้ไวกว่าข่อยอยู่เนาะเฮ็ดอีหยังก็ได้
พี่อ้าย
อืม
ปวดขาปักคืนเลยพี่อ้าย
เอาเป็นหยังคือปวดแข้งปวดขาอยู่
เอ้า ก็ย่างทั้งกรีดยางทั้งหยอดน้ำส้ม
ปวดแข้งปวดขาติ
แม่นพี่อ้ายโอ้
อืม
ยปวดประสัน
เอามามามาซั่นข่อยสินวดให้
เฮ้ย
เอา
โอ้ย
ข่อยก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ
เฮ้ย
มาหาเจ้าให้นวดอีหลีข่อยก็สินวดอีหลีนั่นแหล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะมึง
อืม
นวดเบ้าไปซื่อๆมือเศร้ามาพร้อมพุ่นน่ะ
โอ้ย เฮ็ดลองทำท่าเบิ่งซื่อๆดอก
อุ้ย
นี่ล่ะ ดีแล้วล่ะเจ้าหัวหวงเนื้อหวงตัวจังซี่มันถ้าผู้บ่าวมาข่อยจังบ่ได้คืนน้ำแน่
เอ้ย อันผู้บ่าวข่อยบ่หวงดิพี่อ้าย
เออ
อันนี้เป็นพี่อ้ายซื่อๆข่อยจังหวง
อุ้ยเนาะเจ้าก็ได้ เออพี่อ้ายก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก ก็อยากมาเว้ามาถามมาคุยมาเล่นน้ำซื่อๆนี่ล่ะเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นน้ำก็บ่ได้เนาะเจ้าก็ได้ก็ให้ข่อยเว้าแหน่เห็นว่าก็ได้
ก็เล่นน้ำอยู่ก็บ่ได้ว่าดอก
อืม อืม
แต่ว่าอิหยังนี่มาจังซี่ข่อยก็ตกใจเบิดเนาะ
โอ้ยข่อยก็แฮงตกใจกว่าเจ้าล่ะข่อยก็คิดว่ามันยายจงเนาะก็ว่าสิหยอกเล่าซั่นเด้เดี๋ยวนี้ในความคิดข่อย
โอ้ย
เอาไปเอามาแล้วเป็นเจ้าวะนี่แม่โอ้ยเกือบข่อยมันข่อยคุบลงไปเนาะ
โอ้
คันมันข่อยคุบลงไปนี่โอ้ย
ว่า
จักอีหยังสิเป็นอีหยัง
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าก็ได้ รถเอาเสื้อเอื้อยมานุ่งเจ้าจะเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อบาดนี้
โอ้แต่ว่ามันก็พอดีกันเลยพี่น้องใหญ่เนาะ
เออนั่นแหล้ว
พอดีปั๊บเลยดิพี่ใหญ่
นั่นแหล้ว
กูก็ใส่พอดีเลยแหม
เจ้าก็ได้โพด
หน้าที่หลังเจ้าก็เบิ่งดีๆนี่มีพี่ใหญ่
ข้อยก็เบิ่งดีอยู่เบิ่งจังไดมันก็เป็นเสื้อเอื้อยเจ้าอยู่เนาะ
หรือเจ้าฟางนอนบ่พี่ใหญ่
บ่ล่ะฟังนอนจังได
เอา
ข้อยก็ย่างลงมาก็ว่ามันเอื้อยเจ้าคักๆล่ะนุ่งเสื้อก็นุ่งเสื้อตัวเดียวกันบัดเอาบกหน้าพร้อม
โอ้ย
โอ้ย
เอาพี่ใหญ่
อืม อืม
เมื่อคืนนี่ ยางเจ้าออกดีบ่
โอ้ยออกดีแล้วยางหน้าต่ำแฮงออกดี
โอ้ติ
เมื่อคืนนี่
โอ้ยยางหน้าตั้มข่อยบอกจักหน่อยพี่ใหญ่
บ่ออกว่าเลยนี่
บ่
โอ้ยเจ้าบ่เอิ้นข่อยไปกรีดเนาะ
ฮะ เว้ย
เออ
เจ้าถนัดหน้าต่ำบ่พี่ใหญ่
โอ้ยขนาดต่ำนี่โอ้ยออกหลายขนาดยางนี่
โอ้สันบ่
เออ แนวยางหน้าต่ำบ่ได้เปิดโดนแล้วมันก็เป็นจังซั่นแหละมันก็บ่ออกแล้วเนาะ
บ่ฮือพี่ใหญ่
อืม
ฮะ โอ้ย เจ้าก็หาเว้า
เอ้า
เฮ้ย
มันก็แม่นตัว มันบ่ออกได้กันเฮาบ่เปิดตั้งแต่โดนพุ่น
โอ
อื้ม
ยข่อยก็หักก็สิกรีดได้สองสามมีดนึงพี่ไอ้
อืม
ของเจ้ามันก็กรีดแต่โดนแล้วมันก็ออกดีตัว
อืมจังน้อยมันก็ออกดอก บ่โดนดอก
หืม
ยางนี่กันเฮากรีดอยู่บ่เซามันก็มันก็ออก
นั่นแล้ว
ไหลดีพร้อม อืม
สิมาหน้าต่ำหน้าสูงอยู่
เว้ยมันก็มียางเท่านั้นเนาะ มันก็มีแค่หน้าสูงกับหน้าต่ำเท่านั้นยางเจ้าสิให้ข่อยว่าจังไดเจ้าก็ได้
เอาพี่ไอ้ไปถามเจ้าเนี่ยเจ้ามักหน้าสูงหรือหน้าต่ำ
น้อยมักบ่ทั้งหน้าสูงหน้าต่ำหั่นน่ะหาเว้าหลาย
เอา
อืมหน้าสูงมันก็มันเศร้าตัวเนาะ
หืม
หน้าต่ำมันก็กดลงแหละ
เอา เทคนิคเจ้าบ่พี่ไอ้
เอ้ามันก็เป็นจังซั่นอยู่แต่ได้ผู้ใดก็คือกันเบิดล่ะ
โอ้ยบ่ดอก
โอ้ โอ้ยจักสิให้ว่า
ของข่อยนั่นมันสิได้เป็นจังซั่น
เป็นจังไดซั่นน่ะ
เอา หน้าต่ำมัน ข้อยก็นั่งลงพี่ไอ้
โอ้นางนง
นั่งกันตัวสิไปกดจังได๋โดนี่
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
เฮ้ย หน้าสูงก็ได้ยังกี้เอาตัว
สุพ่อยางมันบ่ออกบ่
เอา
กรีดบ่กรีดคือข่อยเนาะคันกรีดคือข่อยก็หน้ายางออกเบิดเลยเนาะ
แม่นบ่พี่ไอ้
เออโอ้ยอย่าไปนั่งแม่ก็เฮ็ดกลมโกะลงจังซี่กรีดแล้วก็ย้อนใส่มันก็ออกเท่านั้นตัวอย่าง
มันสิไปย้อนจังไดมันสิบ่กองดากอยู่พุ่นบ่พี่ไอ้
โอ้ก็จังซั่นตัวคันบ่กองดัก
โอ้ย
น้ำยางมันบ่ออกดีเด้ หาเว้าหลายเจ้าก็ได้อู้อย่าพาข่อยเว้าไปทั่วทิศทั่วแดนหลายหน้าสูงหน้าต่ำมันก็ออกเบิดนั่นล่ะ
เอาเจ้าก็ไปย่างมึงเด้อคันบ่เชื่อย่างข่อยย่างหน้าต่ำมันบ่ออกก็จังว่า
เออ
โอ้ย
ก็สิไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ก็สิไปกรีดให้พ่อมันล่ะคันมันบ่ออกอีหลีก็ได้
รู้สึกบ่พี่ไอ้
เออ
โอ้
ก็แม่นยากเนาะเจ้าก็ได้กรีดอันนั้นบ่ออกก็จมกรีดหน้าต่ำบ่ออกก็จม
เอา
โอ้ยสิเฮ็ดจังได นำล่ะ
โอ้ยจักหน่อยพี่ไอ้ก็บ่ได้ยินข่อยโจมดอก
เอาจังไดจังวางสั่น
เอ้า ก็ข่อยกรีดข้องแล้วข่อยก็มาสิเอิ้นเจ้า
อืม
ข่อยก็สิเอิ้นผู้ใหม่พุ่นแล้ว
เออ ข่อยว่าสิว่าอยู่จะว่าเด้อไปเอิ้นผู้ใหม่มากี่
เอิ้นบักแอดเอิ้นบักแอด
บ่
เฮ้ย
เออ ให้มันหั่นล่ะมาซอย
โอ้ลูกเจ้าก็สิแม่นเว้าง่ายเว้ายากคือหยังนี่
โอ้ย
พุ่นกว่ามันสิมากว่ามันสิเล่นสาวแล้วดีบ่ดีข่อยน่ะกรีดแล้วก่อนมันพุ่น
ว่าก็จังซั่นล่ะเขาคนหนุ่มเนาะสิเฮ็ดจังใดซั่น
เว้ายากคือหยังนี่
คนหนุ่มมันเป็นจังซี่เบิดนั่นล่ะนะเกตตั้งแต่ข่อยก็ยังเป็นนะแต่เก่า
ตับ โอ
หาเว้าหลาย
้ย มันบ่แม่นจั่งซั้นนี่พี่อ้าย รับจ้างเฮาพร้อมไปคุยสาวมาแล้วยังโทรคุยกันอีกแอกอีกแอกอยู่
อืม โอ้รับจ้างเจ้าพร้อม
แม่น
โอ้ยจะข่อยสิว่าจังไดล่ะเจ้าไปเชื่อมันเนาะก็ย่าแล้ว
มันบ่คุ้มค่ามันบ่คุ้มค่า
ต่อไปนั่นอย่าไปฟังมันคักหลายแหมเห็นว่าก็ได้
โอ้
นี่มันก็จังซี่แล้วเสีย
หาลางเทื่อมันก็เป็นหมู่ได้อยู่
เออก็แม่นอยู่ดอกมันก็เป็นหมู่ได้อยู่
กลางค่ำกลางคืนมามันก็พอได้เป็น
เออ
โฮงๆเฮงๆนำหมู่นั่นอยู่
เออน่าเกลียด
มีหยังพี่อ้าย
ว่าพื้นคู่มือนี่เจ้าคิดอีหยังแน่คู่มือนี่เจ้าคืออยากไปหันไปนี่อยู่วะ
โอ้ย คือจักไปหยังล่ะพี่อ้าย
ห่วยคืออยากไปเที่ยวหันเที่ยวหมองนี่แล้วคันคืออยากไปข่อยสิพาไปซั่นดอกวะ
ฮะ
อืม เดี๋ยวให้ขายยางซะก่อนขายยางงวดนี้แล้ว ข่อยสิเว้ากับเอื้อยเจ้า เออ
ซั่นบ่
เออข่อยสิเว้ากับเอื้อยเจ้าว่าเออเฒ่า เฮาก็ขายยางมาโดนแล้ว
อืม
เฮาก็บ่ได้ไปเที่ยวจักเทื่อกับพาน้องพานุ่งไปเที่ยวเนี่ยแหมเห็นว่าก็ได้
โอ้ซั่นบ่พี่อ้าย
เอ อ นี่ล่ะ
เอาเอาเอาเออก็เป็น
อยากไปเที่ยวไสสนะ ข่อยสิเว้ากับเอื้อยเจ้าให้
เออ ก็เป็นความคิดที่ดีนี่ล่ะพี่อ้ายเอ้า
เอาก็แม่นตัว
เฮาไปเที่ยวทะเลบ่พี่อ้าย
อื้อ
เอ้า
เที่ยวทะเลพุ่น
โอ้ยก็พูดแล้ว
ป๊าดคือสิไปไกลแท้
เอ้า ก็เจ้าขายหน้าสายล่ะเนาะเจ้าก็ชวนข่อยละแหมข่อยก็ออกความคิดเห็นเด้
อุ้ยคันไปไกลปานนั้นเอาเอื้อยเจ้าไปอยู่บ่เราสิบ่วินรถบ่
เฮ้ย ก็เอาไปนักตัวเนาะคันเอื้อข่อยบ่ไปก็ไว้บันไลโลดแล้ว
โอ้ยก็เอื้อยเจ้าไปนี่เอื้อยเจ้าวินรถซะดิรถไม่ปานใดเราก็ขี้เดียดซะดิรถนั่น
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกคันเราวินก็ให้เราออกมานั่งข้างนอก
อืม อืม เฮาจังนั่งข้างในสองคนก็ได้เนาะ
โอ้ย
เอา
นี่ ก็สิบ่เอาลูกเอาหลานไปนำอยู่ติ
บ่บ่ไป
เนี่ย
เอ้า
โอ้ยมาพวดพวดรถบักกันนี่ก็ได้จักมาจังใด
โอ้บ่ไปตัวเราบ่มีเงินเนาะ
นั่นดิ
มันบ่เบิ่งเงินนะ
อ้าว ยังบ่ทันได้จบอยู่ยังบ่ได้เคลียร์จบอยู่
ข้อยบ่ทันรู้จักเด้อบ่บ่รู้จักนำเด้อเรื่องนี้
เออ เมื่อคืนนี่มันก็เบิกไปแล้วพาผู้สาวไปเที่ยวหั่นนะ
อืม
คุ้มหมอน้ำมันว่าซั่น
โอ้ยเว้าเล่นซื่อดอกอันนี้จมใจความเก่าใหญ่นี่
เอา
อันที่เว้านี่บ่แม่นหยังนี่เดี๋ยวนี้
ไม่หยัง
อัน ยางนี่ก็กี่ซี่มีดแล้วนี่นะสิจกมือไหนยางหั่นน่ะ
อ๋อ ก็ว่าอีกสองมีดกระโจกบักอันนี้มือแรงกับมือฮื้อกระโจกแล้ว
บ่ ไม่ขายแม่นนาซี่นี่ก็ขายรถยังล่ะ
อืม
เอ้ามันก็สิบ่ได้ราคาเนาะ
เอาวะ
เฮ้ย
ว่ายางมันอ่อนเนาะ
ไม่
เอาบ่รับเดี๋ยว
โจกออกมันแข็งปึ้งปึ้งเด่นปึ้งปึ้งบุ่นแล้วมันจังได้ราคาดี
น่ะ
ซั่นวะ
เออ
โอ้ยจังแล้ว
มันแล้วเละอยู่ไผสิไปซื้อให้
โอ้สะพอเลยแม่พอ
เออ
อันมื้อนึงข่อยไปลักของเจ้าไปขายได้สามหมื่นน่ะ
เออ
เอาบ่บ่ปาก
เอากูกินได้สามีก็เอาไปขาย
โอ้
สมพ่อเนาะกูก็เห็น
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันอันข่อยเห็นเขาเจ้าเอาไปขายนั่นน่ะสามมีดนั่นแม่พอ
ว่า
เออเขาเจ้าคือได้ขายเขาเจ้าคือซื้อราคาเก่าอยู่ซั่นดอก
เอา บัดถ้ายางอันอยู่หั่นนี่ซื้อบ่คือบ่เห็นสันอยู่โกอันสามสี่แถวอัน
เฮ้ยบ่ฮู้ดิ
เอ้า บักอันนี้แม่
อุ้ยบ่รู้เรื่องนำดิ
ผู้ใดไปเอาซั่นน่ะ
โอ้จักแล้ว
เอาพี่ไอ้ นี่นั่นก็เห็นไฟแมบเปิดดับเปิดดับอยู่เด้อยู่แถวๆตั้งแต่สวนเจ้าอั่น
เออ สมพ่อกูว่าอยู่มันผู้ใดมาเอา
โอ้ยน่าเกลียดบักพี่บ้านั่นมันขี่จักรยานมานั่นน่ะมันขี่จักรยานมาข่อยเห็นมันแวอยู่มื้อนั้นข่อยไล่มันอยู่มื้อนั้น
แม่นอยู่บ่
เออ
ห่วยแถวนี้มีพี่บ้าพร้อมบ่ดูดิ
มีแล้วเนาะ
เออเจ้าเอิ้นข่อยเด้อไปกรีดยางเด้อมีผีบ้าย้อนเด้
เอา
อืม
เอา
อืม
ว้ายมันสิยากพี่ไอ้
ฮะ
อืม
มันบ้าจริงบ่
เออ
เฮ้ย
เอ้าก็มันบ้าจริงเจ้าบ่ย้านบ่ผีบ้าดิ
ห่วยข่อยย้านบ้าบ่จริงหั้นนะ
เออ เฮ้ยมึงเบิ่งเอาเด้อแอดเด้อ
เอาแล้ว
โพดแล้วนักเกตนี่ก็ได้เว้าไป
เออ
เอาแม่นบ่ซั่นน่ะมันก็จังสิฮู้มันก็สิมาส่องซั่นน่ะ บักอันนี้ว้า
โอ้ย
มึงจะเว้าเป็นตาย้านหลายกูแฮ่งย้านยามมื้อค่ำกลางคืนยามไปจีบสาวมันเดี๋ยวมึงสิกูอยู่กับผู้ใด
เออ
โอ้ย
เนาะ
ย่านมันเดี๋ยวนี้แม่
เว้าแล้วก็ได้
มันบ่มีหรอกพี่บ้าสิปั่นจักรยานมาน่ะนะข่อยเว้าซื่อๆ
นี่
เออ
เอาอันนี้ก็มาเว้าไปทั่วที่ทั่วแดน
นั่นดิ โอ้ย
โอ้ยหาหมออกตัวเนาะบักปั่นจักรยานก็ข่อยนี่แหละมาลักเอาขี้ยางอีพร
เออ
นั่น
นั่นกูว่าแล้ว เอาบักอันนี้แม่โอ้ยบัดใดแท้ละมันแม่นอีหลี
โอ้ย
โอ้ยนี่ล่ะนาเกตหลานเจ้าเบิ่งเอาโลด
อุ้ย มันละหัวว่ามันเสียงเมียงพี่ไอ้
โอ้ย อืม
มื้อคืนนี้ก็ว่าซั่นข้อยก็ต้มให้มันว่าซั่นกับผู้สาวมันหัวก็อีกแอกอีกแอกอีกแอกอยู่โอ้ย
อืม นี่ล่ะ
ตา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 อยู่ซิแม่นมันนั่น อันเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ อันลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนาะ
อืม
โอ้ย
ลูกไม่กลไม่ไม่ไกลต้นนี่แสดงว่าคือพ่อมันตัวนี่
ห่วย สิบ่แม่นติ
โอ้ยเนาะเจ้าก็สร้างเว้าไปคอยละสงบเสงี่ยมดีแต่ถ้าคอยเป็นบ่าวคอยสิไปหาเหรียญซ้ายนะเกศเจ้าก็เว้าไป
เอา
โอ้ย เจ้าหรือว่าเว้าแต่ให้ข่อย มันนั่นน่ะมันเป็นของมันเองหาเว้าหลาย
แม่นบ่แม่นบ่
เออแม่น
เออก็แม่นอยู่ดอกพี่อ้ายตั้งแต่ตอนเป็นบ่าวหั่น
อืม
แต่ตอนนี้นั่นคันเป็นผู้หญิงเขาเอิ้นหมันขึ้น
อืม
คันเป็นผู้ชายน่ะเขาเอิ้นของขึ้น
เออ เฮ้ยเจ้าก็เว้าไปเนาะ
เอาแม่นบ่ซั่น
โอ้ย เออ แม่นซะสันแม่นควบใจเจ้าซะ โคตรแล้วเอาไหนก็ มีแต่เจ้าของเอาชนะ หรือว่าให้ข่อยชนะได้เดียวนี่
หือ ให้ชนะอยู่ดอกแต่ว่าเรื่องจริงมันเป็นจั่งซี้
โอ้ย เว้าอีหยังก็ข่อยเถียงอยู่นี่ข่อยว่าสิชนะเจ้ามือใดข่อยก็บ่ชนะจักเทื่อ ข่อยก็เว้าไปทั่วทีปเดียว
หือ
ยังบ่ชนะอยู่
โอ้ยก็เว้าถึงว่านั่นมันสิได้แนวไผก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ บ่ได้ว่านั่นดอก
เออ ให้มันได้โลดได้แนวข่อยก็ให้มันได้โลด
แม่นอยู่ดอกพี่อ้าย
เออ ข่อยก็อยากได้อยู่ คันว่า
เจ้าหั่นสิได้หลานบ่ว่าซั่นเถาะ
เออถ้ามันได้แนวข่อยนี่โว้ยมันได้ฮอดสิบเมียแล้วป่านนี้แล้ว
เออ เอาจักแล้วพี่อ้ายบัดห่ามันไปถิ่มไว้ทั่วทีปทั่วแดนหมู่นั่นเด้บัดอุ้มมาเที่ยเดียวสี่คนเฮ็ดจั่งใดซั่น แม่นบ่ซั่น
เออมันก็แม่นอยู่แล้วคันยามมันบ่เห็น โอ้ยเจ้าก็เว้าไปเนาะเว้าให้ข่อยตกใจ
หือ
เฮ้ย ไปหาเฮ็ดอยู่ได้กินก่อนนะเกดอู้
เออเจ้าได้หยังกินล่ะพี่อ้าย
ต้มปูต้มปลาบ่นั่นโตตึงแหมาไว้หั่นหลายอยู่
แม่นอยู่ดอกข้อยก็หิวข้าวอยู่ดอกพี่อ้าย
เออ คันเจ้าอยากกินกับพุละอยู่เถียงพุ่นไป
บ่ โอ้ย ออกมาแล้วก็โอ้ยตกใจพี่อ้ายยังบ่ทันได้เซากำลังสิเสียบ จั่งใดจั่งมาเฮ็ดจั่งซี้โอ้ยตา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 ย คันแม่นผู้อื่นกูก็สิพอดีใจอยู่ดอกคันเป็นพี่อ้ายเปิดโอ้ย ตายตายตายโอ้ยเว้าแล้วก็ ขอนอนจักหน่อยก่อนดอก เฮ้ยอย่าเป็นพี่อ้ายมันอีกเด้อ